ขนาดข่อยบ่เล่นเลขเด้เนี่ย ข่อยซังซังตัวยามเห็นคนเห็นหมู่ถูกเลขบ่ได้ดอก อือ เตงคืนนี้หมูกระทะไหม เจ้ เลี้ยงเหล้าแน่ ขอกินเขาดอก ทั้งทั้งที่มันบ่ฮู้นะว่า งวดที่แล้วนี่อีเจ้ใหญ่นี่ ก็บ่ทันได้ไปจ่ายเขาอยู่
อุกแทบสวอยจนขาลอยแทบยืนบ่ไหวปล่อยออกมาได้จังใดโอ้ยอุกหลายสิตายห่า ตอนเศร้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นเย็นกินน้ำตากะย้อนหวยดังนี่ละก็เลยซื้อนำเขา กะว่าสิเศร้าเศร้าซื้อแล้วล่ะนาโตนี้ดังคักพันว่าสุดท้ายน้องต้องเศร้า ยามเฮาบ่ซื้อเขาถือเอาถือเอาก็เลยลองซื้อนำเขาเป็นใดละเฮาต้องเศร้าตามเคย อุกแทบสวอยอุกแทบสวอยอุกแทบส